มาพี่น้องมาเริ่มลาบกันเลย ก่อนอื่นก็ใส่ผงปรุงรสลงไป ตามที่เราชอบใจ มักน้อยมักหลายก็ใส่ไป พริกป่น เผ็ดเติบ คนให้เข้ากัน ลาบเนื้ออีกแล้วพี่น้อง ลาบแบบซอยเอา แนวมันเฮ็ดง่ายๆ กินแต่ผัดแต่มันหลายก็บ่ไหว ยายเอาผ้ารองก้นกระทะไว้ เอาน้ำปลาเข้าไป ก็เอาน้ำปลาร้าเข้าไป นี่คือสูตรยายโจมจ้ะ นี่ คนให้เครื่องเข้ากัน ซิมเบิ่งว่าเพิ่นขาดหยัง ขาดเกลือเล็กน้อย ใส่บักนาวจวดจาดเข้าไป ใส่เบิดลูกเลย น้ำหลาย วางไว้นี่ก่อน ข้าวคั่วเข้าไป ใส่หลายๆ ใส่หลายหอมหลาย ใส่หอมเข้าไป หอมก็สิมีสะระแหน่ เอาไว้คนละทางก่อน ลูกโดดยังมีอีก ใส่เข้าไป หอมแดงซอย หอมแดง หอมต้น หอมต้น หอมหัว เรียบร้อยตั๊ว ส่งเข้ากันโลด เอาเสีย เสียเอาให้ เฮ็ดให้ก็บ่เบิด บ่เป็นหยัง มีแต่ของสมุนไพรทั้งนั้นนี่ แซ่บเป็นตัวบาดนี้ ข้าวเช้าพร้อมแล้ว พร้อมหอม ผักแกล้ม
เดี๋ยวแป้งเขาออก
เขือพวง
แป้งกล้วยเขา
หมากลิ้นฟ้า
เอาแป้งกล้วยเขาออก
ซิมก่อนพี่น้อง ช้อนน้อยก็บ่ได้เอามา
นั่นกล้วยเขาเอามาตั้งไว้มันอันนั้น
มือโลด
คุณตัวสีซ้อน
จบแล้ว
นั่นแล้ว
แต่ย่าอยากใส่ น้ำปลาร้านิดหน่อย ผ้าคันเฮาผ้าลักษณะซอยนี่คันบ่ ปลุกปลาร้ากับน้ำปลาเปรี้ยวนำ บ่แซ่บ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปู สุดยอด เรียบร้อยแล้วพี่น้องพร้อมเสิร์ฟจ้า มาเด้อจ้ากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า <coughs> ซ้ำนี่แหละจ้า